อันใจอันแรกโอ้คิดได้ที่ว่าโอ้โห เสียมมันก็นี่หลับเสียมไงอ่ะ โอ้ยแต่หลังนั้น คิดตกคิดรุดอย่างพวกเวียนมันได้มาได้น้อย
โชว์ตัว5 โลครับ
สามลุกตากัน
ตายกตัว5 โลโชว์
มีก็มีติดลงก็ ยังแหละ ยัง สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport On Tour นะฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหนองบัวครับตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาภารกิจของผมวันนี้จริงๆบ่ได้ตั้งใจมาที่นี่โดยตรงครับพอดีว่าช่วงนี้เทศกาล ประเพณีลอยกระทงของอำเภอแม่ใจผมก็ได้ตระเวนเก็บภาพการทำงานของแต่ละหมู่บ้านในการทำกระทงประกวดของตำบลบ้านเหล่าอยู่นะฮะแล้วก็มาปะกับปหลวง สอนนะฮะ
ครับ
เปิ่นแนะนำว่าวันที่16นะฮะเปิ่นจะมีกิจกรรมพิเศษหนึ่งกิจกรรมที่จะจัดที่ บ้านหนองบัวจะเป็นกิจกรรมอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้ปหลวงช่วยประชาสัมพันธ์ให้สักหน่อยนะครับสวัสดีครับปหลวงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับอันนี้มาเนี่ยอย่างกันครับวันนี้
วันนี้มาเตรียมสถานที่ครับ
ครับ
เพราะว่าวันที่16นี้เราจะจัดกิจกรรมยี่เป็งครับเขาใช้คำว่ายี่เป็งที่หนองบัวครับผม
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับใครที่ว่างนะครับบ่ฮู้จะไปไหนก็มาแอวบ้านหนองบัวได้เพราะว่าถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมยี่เป็งลำลึกของบ้านหนองบัวเป็นครั้งแรกที่เราจัดที่บ้านหนองบัวนี่แล้วก็จัดที่หนองน้ำแห่งนี้ครับก็คือหนองบัวที่เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านเขา
ครับ ครับ อ๋อตัดนี่เลยมั้ยครับ
ครับผม ครับผมอันนี้คือหนองบัวเลยแต่ก่อนนั่งก็ดอกบัวเต็มครับเพราะมันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแต่เขาก็ได้มีการขุดขยายนะครับเนาะเพื่อเอาไว้เป็นแหล่งน้ำทางการเกษตรให้ชาวบ้านตัว
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขอฝากการวันที่16นี้ครับเขาจะมีการปล่อยโคมนะครับลอยดวงเลยนะครับลอยแกนนะครับเนาะ
อืม ครับ อ๋อ
ลอยลูกแล้วก็จะมีจุดประทีปพันดวง
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีการแขวนโคมนะครับแล้วก็ยังมีหนังมาฉายมีดนตรีมีการประกวดร้องเพลง
อ๋อ ครับ
ประกวดกระทงและการแต่งกายด้วยครับก็ขอเรียนเชิญมาแอลครับหมู่บ้านเฮาเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับแต่
อืม ครับ
เรื่องความสมัครสมานสามัคคีหมู่บ้านเฮาบ่เป็นสองร้องไข่แน่นอนอยากจะให้มาสัมผัสบรรยากาศ
ครับ
บ้านๆย้อนยุคในอดีตแห่งข้างหนึ่งครับมากอดคอดูหนังกลางแปลงด้วยกันครับ
อ๋อแล้วก็เส้นทางการมานี่หลายๆคนถามว่าฮู้จักเอาคร่าวๆครับสำหรับคนที่อยู่แม่ใจนี่ถ้าจะฮู้จักอยู่เอาจำตีง่ายๆเรามาจะเข้ามาตัดนี้ได้จะได้ครับนี่ครับ
ถ้าเฮาง่ายๆเดี๋ยวนี้เฮามี GPS มีกันหมดแล้วเนาะปักหมุดต่างเข้ามาว่าต่างวัดผาจะม่วงนี่ก็ได้ถ้าใครฮู้จักนะครับเข้ามาตามบ้านหนองบัว
อ๋อ อ่า ครับ
ถ้าเส้นลักก็มาตามบ้านดงอินตานะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาตามบ้านหนองบัว
ครับ
หรือมีแหมเส้นหนึ่งมาตามบ้านไรอ้อยก็ได้นะครับมีตางลัดเข้ามาได้อยู่
อืม
มาตรงที่
นะครับ
ครับ
เสาไฟฟ้า
เสาสัญญาณโทรศัพท์ถ้าบ้านไรอ้อยนะครับจะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์อยู่
เสาสัญญาณโทรศัพท์ สองเสา
อ่
ข้างบน ครับ บ้านหนองบัวครับผมหรือปักพิกัดไว้ว่าบ้านหนองบัวตำบลบ้านเหล่าอีกก็ได้ครับผมเดินทางสะดวกครับลาดยางหมดแล้วครับเจริญละ
ครับ ทวนแหนมน้อยครับมีกิจกรรมหนึ่งก็คือที่ผมจำได้มีหนังกลางแปลง
ครับ ครับผม
ปล่อยโคมไฟ
ครับผมมีปล่อยโคมไฟประกวดร้องเพลง
ครับ ประกวดร้องเพลง
ประกวดกระทง
ครับ
การแต่งกาย ครับผมมีการปล่อยโคมนะครับร้อยลูก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ประทีปพันดวง
ครับ
แล้วก็มีการแขวนโคมด้วยจะมีอุโมงค์โคมนะครับเขาจะทำกันเรียนเชิญมาแอลนะครับ
โอ้ ครับแล้วนี่เตรียมการไว้ถึงไหนแล้วครับนี่
ตอนนี้กำลัง
ป๋าเดินเอวสักหน่อยครับมาละ
ครับ
นี่ครับฮือมูปอปอป๋าเอวแล้วเนี่ยอย่างกันห้องแล้วป่ะ
ครับ อันนี้เป็นกำลังรักเลยครับเจ้าบ้านบ้านเขา
นี่ครับโอ
พ่อบ้านแม่บ้านนะครับแม่บ้านจะอยู่ที่โรงเรียนครับวันนี้ทำกระทง
้ ครับ ตะกี้ผมไปแอวหาหมูแม่บ้านแล้วกำลังแปลงกระทงอยู่
ส่วน ครับ ครับแล้วก็พ่อบ้านก็จะมาเป็นกำลังรักครับ
ครับ
นี่กำลังจะทำ โกมกวด ดินแดงนะครับเพราะว่าจะปักแต่ต่างเข้าแล้วก็รอบหนองเลยครับ
อ๋อ นี่ช่วยกันเนี่ยนี่นะครับเนาะ
ครับผม อันนี้เรามาช่วยกันบะมี อามิสสินจ้างสักอย่างครับช่วยกันด้วยใจจริงๆครับ
ครับ นี่
กับข้าวก็เอา ป่าเอาไก่หาได้ในชุมชนนะครับมาช่วยกันทำอาหารการกินครับกำลังลงไปเอาป่ามา
ครับ อืม
<laughs> ครับ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นตาน้ำครับเดี๋ยวเขาจะสานแตะแบบสมัยโบราณ
ครับ อืม
ครับเอาไปวางแล้วก็ จะมีการติดไฟครับเรื่องความปลอดภัยมันต้องห่วงครับเรามีเวรเฝ้าระวังตลอดนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยตัวแล้วก็จะเอาไปวางที่แตะหั่นนะครับ
ครับ อืม ครับ
เพื่อให้เจ้าบ้านละออนก็จะได้มาลอยกระทงกันตัวครับบ่ต้องได้ ปากันไปตั้งนอกเนาะอุบัติเหตุกันนักการดื่มการกินเขาก็อยากจะให้เยาวชนหรือชุมชนเขาเนี่ยมาต้อมกันที่นี่
ครับ ครับ
นี่คือวัตถุประสงค์เขาตัวครับ
อันนี้ก็เป็นบึงน้ำที่เป็นจุดศูนย์รวมของหมู่บ้านเลยนะครับเนาะแล้วก็
ครับ ครับแมนแล้วครับ
เป็นที่มาของจื่อบ้านหนองบัวตัว
ครับแมนครับเป็นที่มาชื่อบ้านหนองบัวครับ
ในอนาคตถ้ามีดอกบัวเต็มนี่ถ้าจะเหมาะอยู่ครับเนาะโอ
ครับ ในอนาคตเขาก็วาง้แผนว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ครับ
ก็จะมีการ ปล่อยป่าแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยมาอาจจะเป็นตกเบ็ดเนี่ยครับเป็นคันแล้วก็จะทำเป็นร้านอาหาร
อ๋อ ครับ
ในรอบนี้เพื่อให้ ปอบ้านแม่บ้านมีกิจกรรมมีรายได้เสริมเพื่อคนในชุมชนตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเขามีหนองน้ำเป็นชื่อหมู่บ้านหนองบัวก็จริง
อืม ครับ ครับ
แต่ละออนที่รุ่นใหม่เนี่ยยังบ่เคยมาได้ซ้ำไปยังบ่ฮู้ที่มาที่ไปเขาก็อยากจะลื้อฟื้นให้หนองบัวเนี่ยกลับมามีชีวิตแห่งครั้งหนึ่งครับนี่คือเจตนารมณ์ของผมเลย
อืม อ่า
ครับผมเป็นการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีกับคนในชุมชนด้วยครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปุหลวงสอนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับบ้านหนองบัวหมู่2ตำบลบ้านเรานะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยว16เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาแอลพอ
ครับผมฝากด้วยนะครับวันที่16บ่ฮู้จะไปไหนมาแอวหนองบัวกันครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่ครับบรรยากาศอยู่กลางตรงแบบนี้ครับโอ้ นะอนาคต หมู่บ้าน หนองบัวนะจะมีจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งจุดในอำเภอแม่ใจใครสนใจอยากจะมาแอลก็ปักหมุดไว้แห่งหนึ่งตีครับโอ้ตอนนี้ G4 ก็เริ่ม สำรวจดูว่ามีตีท่องเที่ยวที่ไหนน่าสนใจพ้องถ้ามีที่ไหนน่าสนใจแฮมเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะอำเภอแม่ใจของเรามีของดีเยอะมากครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมูปอปอตัวนะฮะตีมาร่วมไม้ร่วมมือกันขอบคุณปหลวงสอนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ